Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
และสำหรับตอนนี้นะครับถึงเวลาแข่งขันร้องเพลงกันต่อเลยนะครับคนที่จะออกมาร้องเพลงเธอเป็นคุณครูได้เพราะคุณแม่ครับแต่จะด้วยเหตุผลใดนั้นมาพบกับเธอเลยครูบุ๋มครับ คุณครูแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูบุ๋มค่ะ วีระยานามวงชัยค่ะ
สอนวิชาอะไรชั้นอะไรครับ
สอนวิชาภาษาไทยค่ะ ชั้นมสามแล้วก็มหกค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรครับ
ก่อนหน้านี้เป็นนักร้องค่ะ นักร้องรับจ้างตามงานทั่วไปค่ะ
ก็ร้องเพลงตามงานทั่วไป
ค่ะ
แล้วพลิกผันมาเป็นครูได้ยังไงรับรับราชการเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นข้าราชการครูค่ะ
โอ้เกิดอะไรขึ้นยังไงแล้วมาเป็นได้ไง
คือตอนแรกนะคะ ก็เรียนมาสายครูอยู่แล้วค่ะ แล้วทีนี้แม่ก็ป่วยค่ะ แม่เป็นโรค เอ็ม เอส ค่ะ คือแม่ก็อาการแบบหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ พอเรียนจบก็เลยตั้งใจสอบให้ได้เป็นข้าราชการเพื่อเอาสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลมาให้คุณแม่ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงตอนสอบยากไหม
ยากค่ะ ก็เวลาไปร้องเพลงก็เอาหนังสือไปอ่านด้วยช่วงที่ไม่ได้ร้องค่ะ
อ๋อก่อนขึ้นร้องก็อ่านหนังสือไป
ใช่ค่ะ ช่วงพัก ช่วงพักที่คนอื่นร้องเราก็ลงมา
อ่านหนังสือ
ร้องเอาลงมาอ่านหนังสือแล้วก็ทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โถขยันจริงๆเลยแล้วตอนนี้คุณแม่เป็นไงบ้างครับ
คุณแม่ก็ตาขวาบอดสนิทค่ะ ตาซ้ายเหลืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พอมองเห็นลางๆตอนนี้คุณแม่ก็อยู่กับพ่อแล้วก็น้องค่ะ
แล้ว แล้วมีใครดูแลคุณแม่บ้างตอนนี้
ช่วยดูแล พอถึงกำหนดที่สามารถย้ายกลับภูมิลำเนาได้ก็จะทำเรื่องขอย้ายกลับไปดูแลบุพการีค่ะ
ว้าวเห็นได้ยินว่าครูบุ๋มเนี่ยเป็นครูที่ดุมากนักเรียนกลัวจริงหรือเปล่า
ก็ในคาบที่สอนนะคะ เด็กในห้องอะค่ะ จะ จะค่อนข้างเงียบค่ะ เพราะตอนแรกๆเนี่ยดื้อ เขาก็เห็นว่าเออเป็นคุณครูวัยรุ่น ไม่ค่อยเชื่อฟังอายุไล่ๆกันเหมือนพี่เหมือนน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ะ
พอ พอเริ่มแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ก็โดนดุก็หลังจากนั้นก็กลัวเลยค่ะ
กลัวกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะ สมมุติว่าเราจำลองสถานการณ์ คุณดาวเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนนะ ในชั้นเรียนของครูบุ๋ม
ค่ะ
แล้วเกิดลอกข้อสอบแล้วครูบุ๋มจับได้ครูบุ๋มจะดุ เด็กชายดาวว่าอย่างไร
ถ้าเด็กชายดาวขำมินไปลอกข้อสอบ คุณครูบุ๋มจะดุขนาดไหน เราไปชมกันต่อเลย
เด็กชายดาทำอะไรน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ่านหน้าแล้วไงฮะ สอบก็สอบ นั่งให้มันดีๆมาเรียบร้อยเห็นไหมมันรบกวนสมาธิเพื่อนเขาน่ะ
ครู
คะ
เฮ้ยดูกุมารทองลงเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาเอา
คือเอาอย่างนี้ อย่าว่าแต่นักเรียนเลย ผู้อำนวยการโรงเรียนยังกลัวเลยเนี่ย ผู้อำนวยการยังเดินหนีเลยอ่ะ เป็นคนละคนเลยอ่ะ
เดินผ่านหน้าห้องผู้อำนวยการบอกไปดีกว่าห้องนี้
ไปดีกว่า หนีน่ากลัวจังเลยดูอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ครูครูครู ต่ออีกหน่อยต่ออีกหน่อยเอาให้เอาให้อยู่
เออครูไอ้เนี่ยดาวชอบแกล้งหนูครู
ชอบแกล้งเพื่อนทำไมฮะ เขาไม่ทำอะไรเธอทำไมมาแกล้งเขา
แม่ทำอะไรเลยครับ
เอาอะไรไปหลักฐานมันไม่แกล้งเพื่อนเพื่อนก็ฟ้องครูหน่อยว่าเธอแกล้งเขา
ครูครูมันเปิดกระโปรงมันก็เปิดกระโปรงเพื่อนด้วย
เห็นไหม ไปเปิดกระโปรงเขาทำไม
เขาใส่กางเกงยีนมาเรียนครับครู
เขาไม่ได้ใส่เห็นไหมเขาไม่ได้ใส่เธอดูยังเขาใส่เขาใส่เสื้อสีขาวกระโปรงสีน้ำเงินเห็นไหมเขาใส่ชุดนักเรียนมาค่ะนักเรียนค่ะ
ปรับอารมณ์
แยกแยกแยะเด็กดีกับเด็กดื้อ
ใช่ค่ะแยกแยะ
แยกนะคุยกับเด็กดื้อคุยคุยแบบนึงนะ
ค่ะไม่เป็นลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะลูก
ครูคะมันชอบล้อชื่อพ่อชื่อแม่หนูด้วยค่ะ
โอ้โหชื่อพ่อชื่อแม่ด้วยเหรอลูกเอ๊ะไม่เป็นไรชื่อพ่อชื่อแม่เขาทำไมฮะ
เขาเขาเอาขนมมากินในห้องด้วยครับครู
แม่เอาขนมมากินในห้องอีกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเขามีหลักฐานเห็นไหมเห็นไหม แน่แน่หยุดหยุดใครใช้โทรศัพท์นะวางเดี๋ยวนี้
แม่
ไม่ต้องคุย
ย้ายโรงเรียนแม่ย้าย
เออหือเด็กชายดาวคงกลัวหัวหดแล้วมั้งครับ คุยกันไปพอหอมปากหอมคอแล้ว เราเข้าสู่การแข่งขันร้องเพลงกันดีกว่า
ตอนร้องเพลงจะดุขนาดนี้ไหมครู
ไม่ค่ะไม่
ไม่ดุนะคะโอ้อ้าวถ้าอย่างนั้นผมมอบเงินไว้ให้ครูก่อน ห้าพัน ตรงนี้แต่ครูต้องเอาชนะดาวของผมให้ได้อยากแข่งกับใครครับ
พี่แอร์ก็ได้ค่ะ
อ่าอยากเจอพี่แอร์เพราะอะไรคะ
พี่แอร์สวยค่ะ
นี่ เอาละเพราะความสวยจะได้เจอกันหรือไม่วงล้อแจ้งเกิดมาเลยครับ และถ้าพร้อมแล้วหมุนเลย เขาเรียกว่าเจอของแข็งวันนี้ครูบุ๋มจะร้องเพลงอะไรครับ
สาวนาสั่งแฟนค่ะ
แล้วคุณออฟล่ะครับ
ก็ ก่อนที่เราจะรักใครเนี่ยเราก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะหน่อยฮะต้องวอนพ่อตากสินหน่อยละครับ
เอาวันนี้ลูกทุ่งเจอลูกทุ่ง ถ้าอย่างนั้นนะครับมาฟังกันก่อนเลยกับนักร้องของเราครูบุ๋มสาวนาสั่งแฟนครับ